สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกคน วันนี้ ADMIN AVA ขอมาเล่าเรื่องผีสุดหลอนที่ได้มาจากเพื่อนสนิทชื่อ เจนนะคะ เจนเป็นคนที่ชอบเดินทางมากๆ เลยค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นระหว่างที่เจนไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่ง ฟังแล้วขนลุกซู่เลยค่ะเนี่ย คำเตือน เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องมันเริ่มจากว่าเจนเนี่ยเป็นคนที่ชอบความท้าทายค่ะ นางก็เลยตัดสินใจไปพักผ่อนที่อุทยานแห่งชาติที่ค่อนข้างจะทุรกันดารนิดนึง เลือกพักบ้านพักเอกชนราคาถูกในเขตอุทยานค่ะ เจนเล่าว่าบ้านพักเก่ามาก มีหลายหลัง แต่ตอนที่นางไปเนี่ยแทบไม่มีคนเลยค่ะ เหมือนไปพักคนเดียวเลยก็ว่าได้ พอเจนเดินทางไปถึงก็เจอลุงสมกับป้าสี สองสามีภรรยาที่ดูแลบ้านพัก ลุงสมทักเจนด้วยความเป็นห่วงว่ามาคนเดียวจะอยู่ได้หรอ เจนก็งงๆ แต่ก็ตอบไปว่าอยู่ได้ค่ะ วันแรกเจนก็เดินป่าสำรวจธรรมชาติไปเรื่อยเปื่อย ตกเย็นก็กลับมาที่บ้านพัก กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคนเดียวท่ามกลางความเงียบสงัด ตอนนั้นเจนเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วค่ะ เจนเล่าว่าระหว่างที่เดินผ่านห้องเล็กๆ ห้องหนึ่งในบ้านพักจู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนมีใครมาดึงผมตรงกลางศีรษะ เจนตกใจมาก รีบเดินหนีไปนั่งสงบสติอารมณ์ในห้องนอน แล้วก็พยายามคิดในแง่วิทยาศาสตร์ว่าอาจจะเป็นไฟฟ้าสถิตก็ได้มั้ง แต่ในใจก็แอบคิดว่าถ้ามีคนดึงผมจากกลางศีรษะได้ ตัวเขาต้องสูงมาก หรือไม่ก็ต้องห้อยหัวลงมา แค่คิดก็สยองแล้วค่ะ พอกลางคืนมาถึง ความน่ากลัวก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ บ้านพักอยู่ในป่าบนสโลปภูเขา ไม่มีไฟฟ้า มีแค่ตะเกียงเจ้าพายุให้แสงสว่าง เสียงลมพัดแรงมาก ใบไม้ตกใส่หลังคาดังปังๆ ฟังดูเหมือนเสียงคนเดิน เจนพยายามมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นดาวเต็มท้องฟ้า สวยมาก แต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวนะสิคะ เจนบอกว่าตอนที่กำลังเคลิ้มๆจะหลับได้ยินเสียงผู้ชาย สำเนียงเหนือ พูดว่าพี่เขานอนนี่ เจนสะดุ้งตื่น แต่ก็พยายามคิดว่าเป็นแค่หูแว่ว พอตั้งสติได้ ก็พยายามข่มตาหลับอีกครั้ง คราวนี้ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาแบบไม่มีสำเนียงว่า เสร็จหนู เจนงงมากค่ะ ไม่รู้ว่าใครพูด แล้วพูดทำไม เท่านั้นยังไม่พอค่ะ หลังจากนั้นไม่นานก็มีหนูตัวใหญ่มากวิ่งเข้ามาในห้อง ไต่ไปตามคานหลังคาแล้วหายเข้าไปในห้องที่ล็อกกุญแจไว้ เจนตกใจแต่ก็พยายามตั้งสติ แล้วนึกถึงคำพูดของลุงสมที่บอกว่าให้เก็บของมีค่าให้มิดชิด เพราะสัตว์ป่าจะมาลากไป เจนก็เลยลุกขึ้นมาเก็บของทุกอย่างใส่กระเป๋า แล้วรูดซิปปิดให้สนิท พอกลับมานอนบนเตียง เจนดึงผ้าห่มคลุมโปงเลยค่ะ กลัวมากๆ กลัวว่าจะมีอะไรมาให้เห็นมากกว่าแค่เสียง แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ดับตะเกียง กลัวว่าตะเกียงจะล้มไฟไหม้บ้าน เจนเลยค่อยๆ ดึงผ้าห่มออกไปดับตะเกียง แล้วก็คิดว่าจะเดินไปหาลุงสมกับป้าสีเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่สุดท้ายเจนก็เปลี่ยนใจค่ะ คิดว่าถ้าเดินออกไปตอนกลางคืน อาจจะเจออะไรร้ายแรงกว่าเดิมก็ได้ เจนเลยตัดสินใจคุยกับสิ่งที่มองไม่เห็น บอกว่ามาดีก็บอกกันดีๆ ขอบคุณที่มาเตือนให้เก็บของวันนี้เหนื่อยมากแล้ว ขอพักผ่อนนะ แล้วก็พยายามข่มตานอนค่ะ คืนนั้นเจนนอนไม่หลับเลยค่ะ ใจมันสั่นกลัวไปหมด จนกระทั่งฟ้าเริ่มสาง เจนรีบลุกจากเตียง คว้ากระเป๋า แล้วก็วิ่งลงเขาไปขึ้นรถกลับกรุงเทพทันที เจนยังเล่าให้ฟังอีกว่า เรื่องนี้มันแปลกตรงที่ว่าหลังจากที่ได้ยินเสียงหนูวิ่งเข้าไปในห้อง อีกวันหนึ่งก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย หรือว่าจริงๆ แล้วหนูตัวนั้นไม่มีอยู่จริง เป็นแค่สิ่งที่เจนคิดไปเองกันแน่นะ เจนบอกว่าบางทีอาจจะมีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเจนอยู่ แล้วรู้ว่าเดี๋ยวจะมีหนูวิ่งเข้ามาก็เลยบอกให้เจนรู้ล่วงหน้า เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาสำหรับเจนจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แต่ที่แน่ๆ คือเจนไม่กล้ากลับไปพักที่อุทยานแห่งชาติแห่งนั้นอีกเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องเล่าสุดหลอนของเจนที่ ADMIN AVA เอามาฝากกันวันนี้ น่ากลัวมากๆ เลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบเรื่องผีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของ ADMIN AVA ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องผีสนุกๆ ที่จะเอามาเล่าให้ฟังอีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าประสบการณ์หลอนๆของตัวเองให้ฟังบ้างนะคะ บ๊ายบายค่ะ